นายเพิ่มศักดิ์ กนิษฐชาติหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เปิดเผยว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมีพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่ และมีสัตว์ป่าจำนวนมากในพื้นที่ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของพญาแร้ง ซึ่งเป็นนกขนาดใหญ่มีนิสัยกินซากสัตว์เป็นอาหาร ก่อนหน้านี้มีการล่าเสือโคร่งในพื้นที่อุ้มผาง ติดกับพื้นที่ห้วยขาแข้งทำการล่าโดยการก่อหรือผูกนั่งร้านบนต้นไม้เพื่อจะยิง แต่เวลายิงแล้วหนังของเสือโคร่งจะชำรุดและขายไม่ได้ราคา จึงเปลี่ยนใช้วิธีเอายาเบื่อไปใส่ในซากสัตว์ ซึ่งพญาแร้งหรือนกแร้งมีนิสัยกินซากสัตว์ เมื่อฝูงพญาแร้งบินมากินก็ทำให้ล้มตาย จากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นฝูงพญาแร้งในห้วยขาแข้งอีก จากนั้นจึงเริ่มที่จะนำพญาแร้งกลับคืนสู่ผืนป่าห้วยขาแข้งอีกครั้งและเริ่มทำโครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัยของประเทศไทย เพื่อเป็นต้นแบบในการฟื้นฟูประชากรแร้งในพื้นที่ธรรมชาติ และมีการตั้งคณะทำงาน ซึ่งทางกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ร่วมมือกับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมูลนิธิสืบนาคเสถียร ทำการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งขึ้น และในตอนนี้กำลังนำพญาแร้งมาผสมพันธุ์กันและกำลังรอก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จ ในขณะเดียวกันนายวชิราดลแผลงปัญญานักวิชาการสวนสัตว์นครราชสีมา เปิดเผยว่าหลังจากที่พญาแร้งเริ่มวางไข่ ทางทีมงานจะต้องมาดูในอีกหลายส่วน ต้องเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ศึกษากันต่อไป เพื่อเพิ่มประชากรแร้งในเขตป่าห้วยขาแข้ง